ผู้ใดกำลังมองหา ไอ ดี efootball เชิญทางนี้ได้เลยจ้ะเพจขาย ไอ ดี efootball อีสานบ้าเปสบริการขาย ไอ ดี ราคาถูก ไอ ดี ไทยทุกโต ไอ ดี นอกผมบ่ขายผ่อนได้ทุกราคา ซื้อขายให้ราคาดีปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพจยังแจก ไอ ดี ทุก สี่ วันนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ แจก ไอ ดี ทุก สี่ วัน แล้วกา ไอ ดี มีขายทุกวันนะครับ ไอ ดี มีโคตรเยอะนะครับหลักร้อยจนหลักพันนะครับ ผู้ใดสนใจกะเออลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเด้อซ้ำนี่แหละครับกราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผม SANTiNO หนึ่งนะครับ โอเค คลิปนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับกามื้อนี้มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนกาโอเคนะครับมื้อนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี งบพันสามนะครับทุกคนกะเข้ามาหน้าแรกทุกคนก็จะเห็นเงินอยู่ห้าล้านนะครับ เป็นห้าล้าน จี พี นะครับทุกคนอ่ะโอเค มาเบิ่งทีมกันเลยละกันเด้อ การหลักๆนะครับกะทุกคนจะเห็นโดรานินโยนะ แล้วก็เนย์มาร์นะครับทุกคนแล้วก็เมสซี่นะครับก็เป็นสามโตที่แบบว่าโคตรโกงเลยนะครับกาเนย์มาร์นะครับกับโดรานินโยนะครับก็บอกเลยนะครับว่าถ้าใครเล่นเป็นนะปวดหัวแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่ามัน skill มันเยอะนะครับเนย์มาร์กับอ่าโดรานินโยนะ แล้วก็จะมีเมสซี่นะครับทุกคนอ่าโอเคกับเบิ้งเอานะครับว่ามักหรือเปล่านะครับทุกคนกะผมว่ามันก็โหดคือกันนะครับทุกคน แล้วก็จะมีนี่ครับเควินเดอะบอยนะครับเป็นปีหนึ่งร้อยนะครับ อ่าโอเค แล้วก็มีโชว์ไทม์อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เบนเซม่านะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ทุกคนมาเบิ่งตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองกับฟิวเจอร์กับเอาเรื่องคือกันนะครับพันสามนะครับ ผู้ใดสนใจกะทักเข้ามาในเพจผมได้เลยเด้อเออผ่อนได้นะครับ ทุกคนผู้ใดอยากผ่อนก็มาผ่อนกับผมได้เลยเด้อโอเค มาเบิ่งตัวสำรองนะครับกะยังมีเมสซี่นะครับเมสซี่กะเป็นปีอ่า epic นะครับ กะสัญญาเหลืออยู่ห้าวันนะครับ แต่ว่าอย่าไปเสียใจนะครับเฮายังมีใบต่อนะครับ ทุกคนกะผู้ใดมักเล่นเมสซี่อาไอคอนนะกะต่อสัญญาเล่นได้ตามสบายเลยเด้อโอเค กะเนมากับมีนะครับอ่าโอเค นี่ครับ epic icon ครับโอ้โห ฟันมาเทนกับมีนะครับโรนัลโดกับมีนะครับอ่ะ แล้วก็บาเยิร์นครับบาเยิร์นเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับเบิ่งสายเขียวก็มีนะครับบาเยิร์นก็มีโอ้โห คุ้มเกินนะ กาพันสามนะทุกคนฟิวเจอร์สวยๆเลยเด้อกาฟิวเจอร์เนี่ยยังบ่ได้อัพกับมีนะครับทุกคนอ่ะนี่ เมสซี่ปีแจกนะ ฟิวเจอร์ที่ยังบ่ได้อัพกับมีนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ กาผู้ใดสนใจนะครับกาทักเข้าไปในเพจผมได้เลยละกันเด้อ นี่ครับเอ็มบัปเป้กับมีนะครับร่างทีมชาตินะ ทีมชาตินะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสเออ โอเคนะครับกะประมาณนี้ละกันเด้อ ออกจะสวยเลยนะ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโค้ดนะครับ โค้ดก็มีหลายโตนะครับทุกคนอ่ะแต่ว่าผู้ใดบ่ถูกใจก็เอา gp ห้าล้านเนี่ยไปหาซื้อกันได้เลยละกันเด้อ ก็ซื้อได้หลายโตแน่นอนนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันเด้อผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจผมได้เลยละกันเด้อ ก็ผ่อนได้นะเออ โอเค ประมาณนี้ละกันเด้อทุกคนกะคลิปนี้บ่มีหยังมากฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ